สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ปอจะมาสอนสร้างร้านขายหมู ร้านเขียงหมูกันนะจ๊ะทุกคนถ้าใครจะสร้างเยอะๆ มันก็จะเป็นตลาดนะ สร้างไปเรื่อยๆกับแบบเกินสัก10อันมันก็คือตลาดแล้ว มาก่อนอื่นเลยเราจะต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ แผงขายของนะคะเดี๋ยวพี่ปอหาแป๊บหนึ่งนะ มันจะอยู่ที่การ์เด้นนะ มันจะอยู่ที่สวนนี่แหละ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนมาเรื่อยๆ พี่ปอจะวงไว้ให้นะจ๊ะว่ามันคืออันไหน เดี๋ยวพี่ปอหาก่อนนี่เจอแล้วเอาใหม่มันเด้งเด้งเด้งออกไปก็เดี๋ยวเราเอาใหม่ กดมาใหม่เลยจ้า เสร็จแล้วเรากดลูกศรติ๊กออกไปนะ เสร็จแล้วมันก็จะได้แบบนี้เราก็ขยับเลยนะ ให้มันแบบว่าที่เราชอบอ่ะ เดี๋ยวพี่ปอจะลองขยับดูนะ จัดระเบียบให้มันสวยงามเลยนะคะ มันจะมีแบบสำเร็จรูปก็คือแบบนี้ หรือว่าเราจะสร้างเองก็ได้นะ แล้วแต่เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ปอก็จะทำเป็นกระจกนะ ให้มันรู้สึกว่า ดูดีขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงนิดนึงใส่กระจกลงไปเลยจ้า เนี่ย พี่ปอวงไว้ให้แล้วนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ขยับขยับเข้าไป ลูกศรทุกอย่างอ่ะมันใช้ได้หมดเลยนะ ลองขยับกันดูนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ปอก็ขยับขึ้นไปเนี่ย ค่อยๆขยับขยับขยับไป พี่ปอไม่ใช้คูณนะ เพราะว่ามันเร็วเกิน พี่ปอไม่ค่อยเก่งอ่ะ ก็พยายามจะไม่ขยับให้มันเร็วมาก แล้วแต่อ่ะ ถ้าใครเป็นโปรแล้วก็คูณเข้าไปเลย คูณ10เข้าไปเลย นี่แล้วก็ทำแบบนี้นะ ใส่กระจกลงไป เห็นไหมใส่ลงไปแล้วกระจกอ่ะ เสร็จแล้วก็ทำเป็นพี่ปอจะทำเป็นหมู หมูนี่พี่ปอจะใช้เป็นหัวใจนะ หัวใจหรือใครมีไอเดียดีๆ ก็ลองดูได้นะ เพราะตอนนี้คิดไม่ออกเลยว่าหมูชิ้นๆน่ะ มันจะต้องทำมาจากอะไร ตอนแรกทำจากบอร์ด มันก็แข็งทื่อไปหน่อย ก็เลยลองเอาเป็นหัวใจละกัน หมุนไปหมุนมา ให้ได้เลยนะ หมุนไปหมุนมาให้มันเป็นหมูอะ <laughs> ให้มันเป็นหมูมากที่สุด พี่ปอก็ลองทำเป็นหมู โอเค ก็ลองขยื่นขยับดูเอา อาจจะไม่เหมือน 100% นะ แต่มันก็ยังเป็นชิ้นๆตอนๆอ่ะ หมูที่เขาแฝงๆอยู่อ่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะดูดูว่าอะไรที่มันจะเป็นหมูได้อีกไหม เดี๋ยวพี่ปอขอไปดูก่อน ใครมีหมูดีๆบอกด้วย อันนี้ก็เป็นหมูเส้นก่อนนะ หมูเส้นๆอ่ะ ชิ้นๆอ่ะที่เขาแฝงอยู่อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีนะ ให้มันเป็นแบบสีแดงนิดนึง มันจะได้ดูเหมือนหมูนะ แล้วก็เอาไปแขวนไว้เลย นี่แขวนเสร็จแล้วเราก็ทำมาอีกสัก 2-3 ชิ้นก็ได้ ให้มันดูแบบ มันดูเหมือนหมูอ่ะ ดูเหมือนเขียงหมูอ่ะ ใส่ลงไปเลย ขยับไปเรื่อยๆนะ สำหรับใครที่อยากสร้างตลาดนะ ก็คือทำแผงเนี้ยเยอะๆ หลายๆแผง แล้วก็สร้างเป็น เขาเรียกอะไร ร้านหลายๆร้าน ขายส้ม ขายมะกอ ไม่มีมะกอ ส้ม แตงโม เอ้ย หนมเค้ก มันมีเยอะของที่เขาแบบสร้างมาให้แล้ว อันนี้พี่ปอจะสร้างเป็นเขียงนะ พี่ปอวงไว้ให้แล้วนะ เขียงพี่ปอมาจากตรงไหนนะ วงไว้ให้แล้วดูด้วย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีให้มันเหมือนเขียงที่สุดนะ เขียงก็ต้องเป็นไม้ๆหน่อย แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ขยับนิดนึง ขยับนิดนึง เขียงก็เป็นไม้ๆนะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะ โอเค ดูให้มันเป็นจัดสวยงาม เสร็จแล้วพี่ปอก็จะเอาหมูเป็นชิ้นๆน่ะ โอเค พี่ปอวงไว้ให้แล้วนะ หมูชิ้นๆ นี่ แล้วก็เอาไปวางไว้เลย มันจะได้ดูแบบเยอะๆ เป็นหมูๆหน่อย ใส่ลงไป นี่ เลื่อนลงมา จัดระเบียบสังคมให้เรียบร้อยให้มันร้านเราสวยงามอ่ะ ทำไงก็ได้ให้มันสวยงาม อาจจะมีไอเดียดีกว่าพี่ปอก็ได้ลองดูนะ เพราะว่าพี่ปอก็คิดได้เท่านี้แหละ <laughs> ต่อไปเลยแล้วก็จะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นหมูแผ่นๆละกัน เป็นหมูก้อนๆอีกอย่างหนึ่งพี่ปอใช้เป็นบอร์ดนะ อันแรกเลยพี่ปอกดไว้ให้แล้วนะ วงไว้ให้แล้วนะว่าพี่ปอใช้อันไหนนะ แล้วก็เลื่อนขยับเอาว่าอาจจะยาวจะสั้นเท่าไหนก็แล้วแต่เลย พี่ปอเอาประมาณนี้แหละ แล้วก็ให้มันไปอยู่ตรงโน้น จัดให้มันสวยๆ เป็นร้านหมูที่สวยที่สุดในโลก โอเค ใครไม่ทำร้านหมูทำร้านอย่างอื่นก็ได้นะ เช่น มันจะมีร้านอะไรร้านผลไม้ร้านของหวานก็เยอะแยะเลยลองทำกันดู เดี๋ยวพี่ปอจะคิดไอเดียมาเยอะๆ ร้านพิซซ่าก็น่าทำเนาะ พี่ปอเคยทำร้านไข่เจียวไปแล้ว ข้าวไข่เจียวไปแล้ว พิซซ่าและร้านอะไรอีก เดี๋ยวก็ค่อยคิดละกันเนาะ ทำไปหลายร้านแล้วเหมือนกัน ต่อไปพี่ปอจะทำอะไรเนี่ย อ๋อ พี่ปอจะไปเอาหมู โอเค ต่อไปเดี๋ยวพี่ปอจะไปเอาหมูนะ หมูของพี่ปอก็อยู่ที่ฟาร์มนี่แหละ ไปเอาหมูก่อน วาร์ปมาเลย วาร์ปมาเลย พี่ปอวงไว้ให้แล้วหรือยัง น่าเดี๋ยวไปวงให้ดู ตั้งแต่ต้นเลยนะ ไปวงแล้ว <laughs> ลืม วาร์ปกลับมาที่เดิม พอวาร์ปกลับมาแล้วก็เอาหมูมาวางก่อน แล้วเราก็จะเอาหมูไปวาง มันจะได้ดูเหมือนหมูไง ถ้าเราไม่เอาแบบมีหมูมาแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นร้านอะไรนะ เอาหมูมา เสร็จแล้วพี่ปอจะใช้พรมนะ ให้หมูมันนั่ง มันจะได้ดูแบบ มันจะได้ไม่ไปไหนอะง่ายๆ เราจะได้บังคับมันได้หาพรมก่อน โอเค เจอพรมแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งแล้วให้มันนั่งตาม ใครที่อยากทำให้เราตัวเล็กตัวใหญ่เราใช้พรมได้นะ ทุกคน สำหรับใครที่ถามเข้ามานะ ว่าพี่ปอหนูอยากให้ตัวเล็กตัวใหญ่ทำไง ใช้พรมก็ได้ เรานั่งบนพรมแล้วเราก็บวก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 ไปเรื่อยๆอ่ะ ต่อไปแล้วก็ขยับเขยื้อนหมูหน่อย แต่ช็อกอันนี้ต้องคูณ 10อันนี้พี่ปอต้องคูณ10มันจะได้เร็วๆหน่อย หมุนก่อนหมุนหมุนหมุน หมุนให้มันเข้าที่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะจัดหมูให้มันไปอยู่ในตรงชั้นนั่นน่ะ เนี่ยเห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะ ก็ดูเอาอะว่ามันโอเคหรือยัง จัดไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ปอก็จะทำที่ปิดมันไม่ให้เราแบบว่าเห็นหมูออกมานะ มันจะดูไม่สวยงามถ้าเกิดว่าเห็นหมูนั่งอยู่มันยังไม่ตายอ่ะเหมือนมันยังไม่ตายอ่ะถ้าเราปิดมันแล้วมันจะเหมือนมันตายแล้วก็ใช้เหมือนเดิมนะพี่ปอจะใช้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ วอ พี่ปอก็วงให้ละกัน ไหนอยู่ไหนแป๊บหนึ่งนะ โอเคมาแล้วเนี่ยพี่ปอวงไว้ให้แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ขยับให้มันเป็นแบบ ปิดอะปิดเป็นปิดที่ปิดอะพูดไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> พูดไม่ถูก นี่พยายามทำคลิปสอนน้องๆถามมาว่าพี่ปอสอนนู่นนี่นั่นนู่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นคือแบบ สอนไม่เก่งอะทำได้อย่างเดียวแต่คือแบบกดอัดหรือกดสอนไม่ค่อยเป็นอะเพราะว่าพี่ปอเป็นคนทำช้าไง ทำช้าแล้วกลัวน้องๆเบื่อว่าเอ้ยไม่ค่อยแบบโปรเลยอะ <laughs> จริงๆมันไม่แบบตึ๊ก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 เงี้ยมันทำไม่เป็นมันได้แบบเนี้ยกระติกกระตุกกระติกเงี้ยโอเคค่ะร้านหมูของพี่ปอก็เสร็จนะเดี๋ยวพี่ปอจะจับเป็นมีดนะนี่มีดอันนี้นะจ๊ะ นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเคนี่คือมีดของพี่ปอแล้วเราก็จะทำเหมือนเป็นหั่นๆนะ จ้ามีคนมาซื้อคลิปนี้ก็จบกันแล้วนะคะร้านขายหมูของพี่ปอถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ปอด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปละบ๊ายบายกว่าจะเสร็จ